สวัสดีครับ ถ่ายภาพบรรยากาศนะครับวันนี้ที่ลพบุรีนะครับฝนตกหนักมากเลยนะครับ แต่มาช่วงเช้าถึงช่วงบ่ายๆนะฮะก็ยังมีแดด แรงมากเลยนะครับอากาศร้อนมาก แต่จู่ๆนะครับช่วงเวลาฝนตกประมาณวันนี้นะก็ประมาณเกือบๆ5 โมงนะฮะ มาส่งนมให้กับลูกค้าครับผม จังหวะส่งนมให้ลูกค้าเสร็จฝนก็ตกลงมาพอดีเลยครับ ส่วนผมเองก็ นั่งหลบฝนอยู่นะครับ บนรถนะครับบนรถที่ผมใช้ ในการขายนมนะครับนั่งหลบฝนอยู่ภายใต้หลังคารถนะครับ เพราะว่า บริเวณแห่งนี้เนี่ยไม่มี ที่ให้หลบฝนได้เลยนะครับ นี่ครับผมนั่งอยู่บนถังนม ก็ระหว่างที่รอฝนหยุดตกนะครับก็เก็บภาพบรรยากาศให้ได้รับชมกันนะครับ ไม่รู้จะทำอะไรดี
เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ ออกมา ให้ฉัน ฟ้าสงสารและคงผิดหวัง ที่ชักนำให้ฉันพบเธอ ฟ้าคงสงสาร ที่คนอย่างฉันถูกหลอกเลื่อยไป ถูกเขาลวงเขารวงหัวใจ เอาไปต้มยำทำแกง บนฟ้ากระหน่ำเสียงฟ้าคำราม ดูน่ากลัว น้ำตาฟ้ารังมาลดตัว ลดหัวใจฉันจนเย็นชา เพิ่งเคยได้ร้องเพิ่งเคยได้รู้เพิ่งเคยรู้จัก สุดท้ายต้องมาอกหัก ไม่รู้จะทำยังไง เขาบอกว่าฟ้าร้องไห้ออกมา เป็นน้ำฝน
พอประมาณครับ ดูทีท่าว่าจะไม่หยุดตกง่ายๆเลยนะครับ